เอาละครับก็สวัสดีนะครับ ชาวนักรบมังกรทุกท่านอีกแล้วนะครับ มาผมแอดมินเชียนคุงหรือ ShockHunter ครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญเนี่ยครับวันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมแดงนะครับ
ชื่อ Dangkalily นะฮะผมขอเรียกดีๆอะไร เอาเหรอ เอาพร้อมแล้วใช่ไหมเอาจริงนะ
พร้อมแล้ว
ห้ามร้องนะเว้ยห้ามร้องนะเว้ย เตือนแล้วนะ
ไม่ร้องหรอกมีแต่ปล่อยมือระดับนี้
เอาเหรอ เอานะ นานๆทีมีแขกรับเชิญคนอื่นบ้าง อะไรแบบนั้น ช่วงนี้ก็ โอเคมาแล้ว แต่รู้สึกคุณแดงยังไม่เสร็จนะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับ มา นานๆจะได้ลองกับอาชีพอื่นบ้าง เล่นกับเอธานจังนั่นเล่นแต่อะไรวะ โอ้ยมาถึงมันเปิดเลยครับมาถึงมันเปิดเลยครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสิใจเย็นสินี่ skill ยังไม่เต็มสัก skill เลยนะบอกให้ โอ้แหลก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 ใจเย็นค่ะอุ้ยผีมาโอ้โห อะไรคะอะไรคะ หลบ finish พ้นไหมคะฮะ <laughs> เขาดิ้นไม่หลุดแล้วครับตอนนี้ <laughs> สรุปเขามาทำไมครับวะเนี่ย เอาหลบอีกตายเฮ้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 ยเฮียแล้วถูกพื้น <laughs> ไม่โดนครับ โอ้โห
ยาว
เมื่อกี้แฮกกิ้งหลุดครับขออภัย เอ้ยลุกสิวะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เข้ากำแพงกำแพงกำแพง มันทำอะไรของมัน
หลบยังสวยงาม
สวยงามแล้วเหรอ ไหนบอก skill นี้ไม่เรียนไง <laughs> สุดท้ายมันก็เรียน <laughs> โอ้ยผีเต้นผีเต้นผีเต้นโอ้ยกูรู้โอ้ยกูติดกูติดกูติด นี่ไงผีทำไมไม่ระเบิดแล้วครับผี
ก่อน
แล้วไปทำอะไรในนั้นล่ะครับ มาดิครับ เอ้ยลืมบอกครับเขา70ผมยัง65อยู่ครับ นี่โดน hacking โดน hacking ใครจะหลุดก่อนกันไม่หลุดครับ ไม่มีใครหลุดครับ อุ้ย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  อะไร อะไร ง่าโห heavy slash ปิดเลยครับ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอเคอยู่ยิ่งกว่าบอทอีก อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากูแหลกวะ <laughs> กูน่าจะแหลกนะครับ มารอบที่2ครับ ใครจะเอาแชมป์ไปครอง ยังครับยังหลบได้ครับกูยังหลบได้ เขามี skill passive เยอะครับ กูไม่มีเลยครับ กูรอเต็มอย่างเดียวครับ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ evasion กูได้เหรอครับ หลบ evasion กูได้เหรอครับ เจอ provoking slam ไป <laughs> รอให้มันลุกขึ้นมาครับ แล้วก็ เล่นเล่นแม่งเลยครับ Finish ไม่อ่ะ ไม่พ้นอ่ะโห ครับ
นี่ขนาดโดนปัด
เหรอเหรอเหรอ เลสไม่พ้นเลสครับ ไม่พ้นเลสเฮ้ย อย่าลุกดิครับ เนี่ยถึงกับถอยหลังเลยครับ จังหวะนี้ถึงกับถอยหลังแล้วก็ตั้งหุ่นโง่ๆไว้ตัวหนึ่ง โดน hacking ไม่หลุดไงครับ ไม่หลุดไงครับ ไม่หลุดหรอกครับ บอกให้ไม่หลุดหรอกครับ ทำอะไรมายมมาทูตตอนผม finish เหรอครับ เดี๋ยวเจอ circle ไม่ทันแล้วครับ อะไรครับ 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 เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับ เฮ้ย รอบนี้ไม่ถึงครึ่งนะเฮ้ย <laughs> รอบนี้ไม่ถึงครึ่งหลอดนะเฮ้ย
รอบนี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะไม่น้อย
เหรอไม่เล็กแล้วครับ ไม่เล็กแล้วครับอย่างว่านี้ นี่ดีนะที่ GM เขาปรับรอบหนึ่งเนี่ย ให้ ulti มันไม่ cooldown เสร็จก่อน เพื่อป้องกันการเกียร์ ulti เกิดขึ้นครับ ยิ่งกว่านั้นคือในโหมดกัปตันไม่สามารถใช้ได้ <laughs> นั่นเอง เป็นอะไรที่แบบนรกมาก นะครับ
เราปรับเข้าวะเนี่ย
เหรอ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  เอ้ย มันหลบ finish กูได้ครับ นี่ ลุกขึ้นมาสิ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
โอ้ยกระตุก
เขาโอ้โห กูกระตุกไม่แพ้กันหรอกครับ นั่น มาทุบ โอ้โห stun หน้ามันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวกู50รอ เดี๋ยวกู50โชว์ครับ ไม่ต้องห่วง กู50โชว์แน่นอน
ให้เราทำอะไรเลย
แล้วมันก็เป็นตอนนี้แล้วครับ <laughs> เออ กูไม่แอเรียลหรอกครับกูไม่โง่ <laughs> นี่โอ้ยมันลุกพอดีเลย
ไม่โดนจ้า
เหรอ นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ นี่ฟันคอมโบปกติ <laughs> ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่าใครชนะรอบนี้นะ
ไม่เดี๋ยวละ
โอ้ยพายุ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  ต้านทานเลสได้ไหมล่ะ <laughs> รอบนี้ก็ไม่ถึงครึ่งนะครับ <laughs> เพียงอย่างเดียวที่ถึงคือมานานะครับ มารอบที่4แล้วครับ
เริ่มดีขึ้นหน่อยไม่กระตุกแล้ว
<laughs> ทำอะไรมา อะไร ยังไงก็โดนแล้วครับ
ทำไมเราเปิดทุกรอบเราไม่เคยชนะสักรอบ
<laughs> ไม่เกี่ยวว่าใครเปิดเกี่ยวที่สเต็ปใครได้ครับ โอ้ผีมาผีมากูกลัวผีครับกูกลัวผี ไม่อย่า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 ครับอย่า โอ้ยแอเรียลไม่ติดครับ นี่ไง โอ้ดีฟสเตทว้าวครับ กำไปไหนแล้ว มันเอาผีมันเอาหุ่นผีมาหลอกผมเดี๋ยว
ไปไหนเหรอ
ไปไหนอยู่นี่ไง เลสไม่หลุดครับ นี่ไงนี่ไง หลุดอะไรเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำผมผมมาดีครับผมมาดีผมมาดี เคาน์เตอร์เอ็กซิลไม่โดนครับ ผีมาอีกแล้วโอ้โห
รอบนี้ค่อยคอมโบติดหน่อย
มันติดมันมาแล้วครับตัวจริงมันมาแล้ว อะไรเหรอ มันเป็นแต่โดดจริงๆนะครับโอ้ นี่ไงนี่ไงยิงธนูว่าวไหมล่ะ แหมมันเอาจริงแล้วเว้ยมันเอาจริงแล้วเว้ย แหมบิงหายไปเลยครับแหม <laughs> มาเอายังไงเอายังไง โหเลสหลุดครับเลสหลุดเลสหลุด อะไรเอาเล่นอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร ธนูเหรอจ๊ะธนูเหรอจ๊ะธนูเหรอจ๊ะ เอายัง เอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอาอย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอา ไม่ดี <laughs> รอบนี้เขาไม่แหลกนะครับโอเคใช้ได้ <laughs> บอกแล้วไงกาผมไม่มีใครต้านทานได้หรอกครับ
อย่างน้อยนะครับสู้กับกาที่ เขาชอบอัพสายกลางมันดีอย่างนะคือไม่เจอไซโคนนะ
ก็ดีครับเป็นอะไรอย่างนั้น แต่สำหรับกาผมในเซิร์ฟ Dark แล้วเนี่ยผมอัพสองสายนะ เออ เอาหนักๆครับหนักๆอะไรอย่างนั้นหนักๆเลย มันยังไม่ลุกมันยังไม่ awaken ขึ้นมา อะไรครับ
อย่าหลุดนะเกมนะอย่าหลุดนะ
ทำอะไรอยู่ครับ อ้าว เย้ <laughs> ฮ่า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 ผมก็ชนะไปโดยปริยายเลยครับ หลุดเลยทำไมตัวเองยังตีได้อยู่เลยตอนเนี้ย
หลุดนั่นแหละเพราะว่านี่มันขึ้นว่ามีปัญหาแล้วก็เลยต้องติดโปรแกรมมา
<laughs> ตัวยังอยู่ให้กูฆ่าอยู่เลยเนี่ย กูก็ยังตีมึงต่อไป <laughs> มันเลยครับมันเลย ตีแบบว่าเจ้าของตัวไม่อยู่ <laughs> นั่นไงแล้วเขาก็หลุดออกไปแล้วผมก็ได้รับชัยชนะรอบที่5-5-0ไปสำเร็จครับ โอเคครับ
เปิดใหม่ก่อน
<laughs> ครับผมก็ชนะเลยยายสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย